ยมมันจะคุณเรียม เมนูนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะ กับอาหารบ้านๆเนาะ ดีดูปลาหมูนั่งไห้ เพราะทำมาจากหมูหมูก็เลยร้องไห้กับคุณเรียมก็คือว่าน้องสะเดาแล้วก็ผักสดเนาะ หูดผักคุณหูด ผักอะไรนะ ผักก้านป้องอะไรอย่างเงี้ยแหละ ป้องป้องนั่นแหละ คนไทยนะ คนเหนือฮ้องผักคุณหูดเนี่ย ผักอุจจาระหูด <laughs> จ๊ะ หอมน่ารับประทานมากๆเลย ทานคู่กับ คุณเรียมนะจ๊ะวันนี้แกกิน เนี่ยแกเอาเปลือกมันออกเนาะ ปลาหมูนั่งไห้ เพราะทำมาจากหมูหมูก็เลยร้องไห้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยนะ แกะพริก เอามาใส่ในผักนะจ๊ะเอาพริกใส่ลงไป ใส่ผงปรุงรสนะ เยี่ยมมันจะคุณเรียม เมนูนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะ กับอาหารบ้านๆเนาะ ดีดู ป้องนั่นแหละ คนไทยนะ คนเหนือฮ้องผักคุณหูดเนี่ย ผักอุจจาระหูด <laughs> เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตำให้ละเอียดเลย เอ้ยสั่น ตำให้ละเอียดประมาณนี้นะเสร็จแล้วก็เอาไปยำเลยนะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ หมูทอด นี่หมูทอด คุณรี เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน กับคุณเรียมก็คือว่าน้องสะเดาแล้วก็ผักสดเนาะ นี้เรามาทำเมนู อะไรนะยำผักเหรอ นี่ยำ มีอะไรถั่วแปบ ป้องนั่นแหละ คนไทยนะ คนเหนือฮ้องผักคุณหูดเนี่ย ผักอุจจาระหูด <laughs> นี่แกเอาเปลือกมันออกเนาะ แกะเสร็จก็เอาไปตำนะจ๊ะ ตาหมูนั่งไห้ เพราะทำมาจากหมูหมูก็เลยร้องไห้หูดผักคุณหูด
ก็ท้องมาผัก
ผักอะไรนะ ผักก้านป้องอะไรอย่างเงี้ยแหละ ตาหมูนั่งไห้ เพราะทำมาจากหมูหมูก็เลยร้องไห้ปลาต้มสุก ใส่ลงไป สองพรากสามพราก เอาแต่น้ำมันนะ
หอมไปด้วย
โอเค ใส่ไปเลย3 ช้อนโต๊ะ ผักคุณ อีกอย่างหนึ่งก็คือ หมูทอด นี่หมูทอด คุณรีนะเพื่อนเสร็จแล้วโรยกินกับ พริกทอดแล้วก็ on top ด้วย ผักชีนี่ พริกหนุ่มจี แล้วก็ใส่หอมดิบนี่เหรอ
โขลกกับหอม
กระเทียมนะ กระเทียมลงไปให้หอม เจียวให้เหลืองเหลืองปลาต้มสุก ใส่ลงไป สองพรากสามพราก เอาแต่น้ำมันนะ นี่แกะเอาเปลือกมันออกเนาะ กระเทียมลงไปให้หอม เจียวให้เหลืองเหลืองหูดผักคุณหูด
ก็ท้องมาผัก
ผักอะไรนะ ผักก้านป้องอะไรอย่างเงี้ยแหละ ป้องไป <laughs> เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยนะ แกะพริก ใส่หอมขาวลงไปนะ ก็ตำ
หอมไปด้วย
โอเค ใส่ไปเลย3 ช้อนโต๊ะ ผงวิเศษลงไป กาไก่นั่งยิ้ม พริกหนุ่มจี แล้วก็ใส่หอมดิบนั่นเหรอ
ครับโขลกกับหอม
กระเทียมนะ ผงวิเศษลงไป กาไก่นั่งยิ้ม ป้องนั่นแหละ คนไทยนะ คนเหนือฮ้องผักคุณหูดเนี่ย ผักอุจจาระหูด <laughs> เยี่ยมมันจะคุณเรียม เมนูนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะ กับอาหารบ้านๆเนาะ ดีดูนะจ๊ะ หอมน่ารับประทานมากๆเลย ทานคู่กับ คุณเรียมนะจ๊ะ วันนี้ก็กินนะจ๊ะ หอมน่ารับประทานมากๆเลย ทานคู่กับ คุณเรียมนะจ๊ะ วันนี้ก็กินอยู่ตรงนี้ หอมทะลุจอ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยนะ แกะพริก กระเทียมลงไปให้หอม เจียวให้เหลืองๆกับคุณเรียมก็หรือว่าน้องสะเดาแล้วก็ผักสดเนาะ หูด ผักคุณหูด
ก็ทำมาผัก
ผักอะไรนะ ผักก้านป้องอะไรอย่างเงี้ยแหละ ป้อง ผักคุณ เสร็จแล้วเอามาผัดกับน้ำมันนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอายำผักเราไป สุ่มน้ำมัน ไปผัดกับน้ำมันเนาะ ดู ทีเด็ดปลาต้มสุก ใส่ลงไป สองภาค สามภาค เอาแต่น้ำมันนะ กระเทียมลงไปให้หอม เจียวให้เหลืองๆ นี่ไง เสร็จแล้วเอามาผัดกับน้ำมันนะจ๊ะ เยี่ยมนะจ๊ะคุณเรียม เมนูนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะ กับอาหารบ้านๆเนาะ ดีดู นี่ไง ก็โคเรโคเร เดี๋ยวเรามาชิมกันนะจ๊ะ ปลาต้มสุก ใส่ลงไป สองภาค สามภาค เอาแต่น้ำมันนะ นี้เรามาทำเมนู อะไรนะ ยำผักเหรอ
ครับ
เนี่ยยำ มีอะไร ถั่วแปบ
ครับ
ตำให้ละเอียดเลย